โอเคครับอยู่ผมโอเว่น Channel นะครับผม อันนี้ก็ตี 1 18 นาที โอ้ไม่มีอะไรทำก็จะมา Garena ให้ดูเฉยๆเข้าใจนะ ดีคอมช้านิดนึงนะ ก็ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน Garena ก็เพิ่งเวล 10ผมใครรู้วิธีก็บอกมาด้วยครับทำแบบเพราะว่าแบบผมเวล 10เล่นแม่งทั้งปีแม่งก็เวล 10เหมือนเดิมผมตอนนี้ผมไม่รู้วิธีใครรู้วิธีก็ช่วยบอกหน่อยนะดู นี่ฮะ นี่ครับผมเล่นมัน10 ปีแล้วแม่งก็ยังเวล 10อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่โหลดเกมเหี้ยสักเกมสักเกมแล้วขี้เกียจเล่นคอมกากอะ โหลดทีแม่งแหลกเชี่ย ก็ นึกอะก็ง่วง มากๆโอ้ เล่นครบแล้ววะเดี๋ยวพวกผมว่าพรุ่งนี้ผมก็จะไปเล่นร้านแล้วนะ โอ้เล่นดีตลอดเดือนโอ้เดี๋ยว120 นาทีแล้วแหละวะผมนึงนะขอนับก่อนนะครับ120 นาทีเดี๋ยว 60เดี๋ยวนะ60 60ก็เป็น90ใช่ไหมฮะ 6 7 8 9 10 11ก็ 80 90 100 120โอ้ก็3 ชั่วโมงแต่พรุ่งนี้ผมเล่น5 ชั่วโมงเอาดิเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวผมนี่มีสาวคนหนึ่งน่ารักน่ารัก ผมชอบอะเดี๋ยวนะไหนวะ อ๋อเชี่ยหาย เชี่ยไง จะรู้ไหมเนี่ยห้องอะไร กลุ่มเพื่อน แจ้งเตือน แจ้งเตือนบทสนทนา เข้ามา โอ้เชี่ยไง โอเคไปเอาอะไรเดี๋ยวเขาดีทอกหาเอง คนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็น่ารักนะไม่ใช่ ผมไม่รู้เขานี่หรือยัง แป๊บนึงนะครับ ใส่หัวของไปนี่แล้วเดี๋ยว ผมจำชื่อห้องเขาไม่ได้แล้วอ่ะ เป็นดีเจม้าคู่เหี้ยอะไรเนี่ย สวยครับสวยน่ารักใช้ได้ อ๋อ แป๊บนึงนะครับ นี่เอ้ยไม่ใช่คนนี้ดิ นี่อีกคนหนึ่งน่ารักเหี้ย น่ารักสาดอะโคตรน่ารักอะ ไหนวะ ไม่ช่างแม่งเลยโอเคครับแค่นี้แหละไอ้เหี้ย